แต่งงานกับนางสนมโง่ บทที่ 276 อากาศหนาแน่นแต่แหลมคมดุจใบมีดตัดผ่านผิวบอบบางของอันชีซีเธอมองเป่ยถังเซียนที่จมอยู่ในกองไฟหัวใจของชีซีเจ็บปวดเหมือนถูกบีบจนกล้ามเนื้อแทบแตก เป่ยเป่ยชีซีกรีดร้องซ้ำไปมาอยู่หลายครั้งเธอมองหาร่างเป่ยถังเซียนในอากาศเทา มู่หม่าเย่ยืนมองภาพตรงหน้าดวงตาเย็นชาและหยิ่งผยองของเขาค่อยๆหายไปชีซีพยายามควานหาร่างเป่ยถังเซียนเธอวิ่งไปรอบๆเหมือนแมลงวันไร้หัวเสียงเล็กๆนั้นร้องโหยหวนอย่างไม่หยุดหย่อนและเมื่อควันจางหายไปก็ไม่มีแม้แต่ร่างของเป่ยถังเซียนอันชีซีทรุดตัวลง ท่านเอาเป่ยเป่ยของข้าไปไว้ที่ไหนเอาเป่ยเป่ยของข้าคืนมาชีซีรีบหันตัวกลับวิ่งไปหามู่หม่าเย่ด้วยความบ้าคลั่งเธอคำรามร้องตีโพยตีพายด้วยใบหน้าดุร้าย มู่หม่าเย่จ้องมองเธออย่างไม่พอใจสาวเจ้ากรรมนางนี้กล้าตะโกนใส่เขาเพื่อสามีของนางจริงๆมู่หม่าเย่ไม่ตอบอะไรใบหน้าของเขาเย็นชามองข้ามอันชีซีผ่านไปด้านหลังเธอร่างสูงยาวค่อยๆเดินก้าวเข้ามา ซีเอ๋อเสียงแผ่วเบาเรียกอันชีซี เธอรีบวิ่งไปหาเป่ยถังเซียนและยื่นมือออกไปคว้าตัวเขาเป่ยเป่ย ท่านทำให้ข้ากลัวแทบตาย ท่านไปอยู่ที่ไหนมา เสียงของชีซียังคงสั่น เธอกอดเป่ยถังเซียนแน่น เขาลูบหลังเธอเบาๆไม่ต้องกลัวข้าอยู่ที่นี่แล้วถ้าเวลานั้นเขาออกมาเขาคงไม่รู้ว่าชีซีห่วงใยเขามากแค่ไหน โอ้เก่งมากเจ้าหนูมู่หม่าเย่พูดช้าๆเมื่อเห็นว่าแววตาเป่ยถังเซียนยังคงนิ่งสงบเหมือนเขาไม่สะทนสถานอะไรถึงอย่างนั้นเขาก็เปลี่ยนเรื่องและพูดอย่างหนักแน่นเสียงแข็งแต่เจ้ายังไม่อาจพาอันชีซีไปด้วยได้ เมื่อเห็นว่าใบหน้าของเป่ยถังเซียนเริ่มจะเดือดพล่านอีกครั้งมู่หม่าเย่ก็หัวเราะเบาๆเอาล่ะให้อันชีซีตัดสินใจด้วยตัวเองดีกว่าว่านางต้องการอยู่ที่นี่หรืออยากกลับไปกับเจ้า เป่ยถังเซียนรู้สึกโล่งใจเขามองอันชีซีและพูดเสียงอ่อนโยนซีเอ๋อเรารีบกลับบ้านกันเถอะ อันชีซีตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเธอตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติและทันใดนั้นเธอก็เข้าใจว่ามู่หม่าเย่กำลังทดสอบเป่ยถังเซียนอีกครั้งเธออยากจะกลับไปกับเขาแต่เธอก็อยากจะอยู่เพื่อเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ให้แข็งแกร่งขึ้นอีก ซีเอ๋อเป่ยถังเซียนขมวดคิ้วเขานิ่งไปครู่หนึ่งและสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดในตัวอันชีซี เธอดูกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างเห็นได้ชัดแต่สิ่งนี้ทำให้เขาไม่มีความสุข เป่ยเป่ยท่านกลับไปก่อนเถอะอันชีซีตอบเธอตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้ตัวเองต้องเป็นภาระเขาอีกต่อไปอย่างน้อยการพรากจากกันในเวลาสั้นๆก็คุ้มค่าที่จะได้อยู่ด้วยกันไปชั่วชีวิต เป่ยถังเซียนตอบทันควันและเขาก็เผลอใช้น้ำเสียงรุนแรงออกไปเจ้าพูดอะไรเจ้าหมายถึงเจ้าไม่อยากกลับไปกับข้าเหรอเขามองเธออย่างไม่เชื่อสายตาและรู้สึกไม่สบายใจทำไมเธอถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้เธออยากจะอยู่กับชายที่เธอเพิ่งรู้จักได้แค่3วันจริงๆหรืออะไรที่ทำให้เธอคิดแบบนั้นได้แล้วเธอยังเรียกเขาว่าอาจารย์เสียด้วยซ้ำนี่มู่หม่าเย่เป็นตัวละครลับอะไรกัน อันชีซีรู้สึกอึดอัดมากเมื่อเห็นการจ้องมองของเป่ยถังเซียนเธอกัดริมฝีปากตัวเองและกระซิบข้าก็อยากกลับไปกับท่านเหมือนกัน แต่ข้ามีเรื่องสำคัญมากที่ต้องทำข้าจึงยังกลับไปไม่ได้ข้าขอเพียงท่านกลับไปก่อนเถอะนะและข้าจะตามไป อีกไม่กี่วันเท่านั้น แต่คำพูดจริงใจของอันชีซีกลับปลุกความโกรธของเป่ยถังเซียนให้ตื่นขึ้นหรือเธอได้เจอกับผู้ชายยอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบอย่างมู่หมาเย่ จนมันเกิดกลายเป็นความรักครั้งใหม่ไปแล้วอย่างนั้นหรือเขาบีบข้อมืออันชีซีแน่นอย่างดุเดือดและถามอีกครั้งด้วยเสียงเย็นชาอันชีซีเจ้าจะกลับไปกับข้าไหม ใบหน้าของเป่ยถังเซียนมืดมนดวงตาของเขาราวจะกลืนกินเธออันชีซีรู้ว่าเป่ยถังเซียนไม่ค่อยเรียกเธอด้วยชื่อเท่าไหร่นักหัวใจของชีซีถูกแช่แข็งในขณะที่หัวใจของเป่ยถังเซียนก็เต็มไปด้วยความสับสนชีซีเพิ่มอารมณ์ดื้อรั้นของตัวเองเข้าสู้และพูดอย่างหนักแน่นข้าจะไม่กลับไป เป่ยถังเซียนพยายามอย่างมากที่จะดูแลและรักอันชีซีให้ดีที่สุดเขายอมละทิ้งภาพสง่างามทั้งหมดที่ผู้คนวาดไว้แต่ในตอนนี้วันนี้อันชีซีกลับปัดมันลงพื้นและตบหน้าเขาเข้าอย่างจังด้วยคำพูดของเธอเป่ยถังเซียนพูดเยาะเย้ยเช่นนั้น เจ้าก็ไม่ต้องกลับไปอีก เขาหันหลังกลับไปที่ประตูเดินเชื่องช้าอย่างเศร้าโศกและเจ็บปวดแต่ยังคงยืดหลังตรงด้วยท่าทางยโสราวกับว่าเขาไม่เป็นไรเลยราวกับว่าเขากลับไปเป็นอย่างที่เคยเป็นเด็ดเดี่ยวเย็นชาและโดดเดี่ยว บทที่277อันชีซีตกตะลึงเธอไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเธอมองดูแผ่นหลังของเป่ยถัง เซียนที่เกือบจะหายลับตาเธอไป คำพูดเย็นชายังคงก้องดังในห้องโถงอันชีซีพูดไม่ออกน้ำตาจุกอกเธอยืนมองจนร่างสูงนั้นหายไปและในที่สุดน้ำใสที่ล้นจนคลุมลูกตาดำของเธอก็พุ่งออกมา มู่หมาเย่เองก็ไม่คิดว่าเรื่องราวจะพลิกผันเป็นเช่นนี้ทีแรกเขาคิดว่าเขาชนะเป่ยถังเซียนแล้วแต่ดูเหมือนจะพ่ายแพ้เพราะเสียงสะอื้นของชีซีทำให้จนมู่หมาเย่ตำหนิตัวเองหากเขาเป็นคนสั่งให้อันชีซีอยู่ต่ออย่างน้อยทั้งเป่ยถังเซียนและอันชีซีก็จะยังอยู่ที่นี่ต่อด้วยกัน แต่เขาก็ไม่เสียใจหากเป่ยถังเซียนไร้ความอดทนเช่นนี้แสดงว่าเขาไม่คู่ควรที่จะเป็นหลานเขยแห่งหมู่บ้านพยัคฆ์ซ่อนเร้น เอาล่ะเจ้าอย่าร้องไห้ไปเลยดูสิตัวเจ้าเป็นธาตุน้ำต่อให้เสียน้ำไปมากเพียงใดก็จะไม่เหี่ยวเฉามู่หมาเย่รีบเดินเข้าไปหาอันชีซีเขายื่นมือจะเช็ดน้ำตาให้เธอแต่อันชีซีหลบเลี่ยงเขา อันชีซีจ้องมองมู่หมาเย่และร้องคำรามท่านตั้งใจท่านทำมันอย่างตั้งใจทั้งที่ท่านรู้ดีว่าทำไมข้าอยากจะอยู่ที่นี่และท่านรู้ว่าข้าคิดถึงเป่ยเป่ยแต่ก็ยังยั่วยุจนเรื่องราวมันเลวร้ายแบบนี้ภูมิใจในตัวเองนักใช่ไหมแต่ข้าเกลียดท่านเธอร้องตะโกนดังดูเหมือนเธอจะแน่ใจว่าให้ตาย มู่หมาเย่ก็จะไม่โกรธเธอเขาคงจะอดทนต่อเธอเช่นเดียวกับคนเป็นพ่อควรจะทำ และใช่มู่หมาเย่ไม่โกรธแต่เขายังคงพูดจาอันธพาลเจ้าพูดแบบนี้ไม่ได้หรอก เพราะเจ้าต่างหากที่ทำให้เขาโกรธเจ้าต่างหากที่ใจร้ายและข้าเกรงว่าการที่เขาไม่ให้เจ้ากลับไปอีก อนาคตเจ้าจะไม่มีที่อยู่ ชีซียังคงมองมู่หมาเย่ด้วยความโกรธทั้งน้ำตาเธอตอบด้วยความดื้อรั้นไม่มีทางเป่ยเป่ยของข้าชอบข้ามากที่สุด เขาจะไม่ทำอย่างนั้น เขาจะมารับข้าแน่อันชีซีเดินเข้าไปในห้องซ้อม เธอเปลี่ยนความเศร้าเป็นความโกรธผลักดันให้ตัวเธอฝึกฝน และเธอจะทำมันให้สำเร็จให้เป่ยถังเซียนรู้ว่าเธอพูดความจริงและการตัดสินใจของเธอในวันนี้ถูกต้องแล้ว เฮ้อจะเป็นอย่างไรหรือหากเขาไม่มารับเจ้า เจ้าเป็นภรรยาของเขาหากไม่อยู่ในวังเป็นเวลานานก็จะมีข่าวลือเกิดขึ้นอยู่ดีแม้เป่ยถังเซียนจะให้ความสำคัญกับเจ้า แต่เจ้ารอดูก็แล้วกันว่าถึงตอนนั้นเขาจะทำอย่างเจ้าคิดหรือเปล่ามู่หมาเย่พูดโจมตีอันชีซีด้วยท่าทางสบาย ฮ่าฮ่า ชีซีหยุดคิดครู่หนึ่งก่อนจะหันกลับไปมองเขาเธอยิ้มขึ้นเบาๆถ้าเขาทนกับข่าวลือพวกนั้นไม่ได้ ก็หมายความว่าเขาไม่ใช่เป่ยถังเซียน คนที่ข้าเฝ้ารักอยู่ในใจอุปสรรคที่คนเช่นท่านมอบให้เราเราจะต้องผ่านมันไปจนการวิวาทขัดแย้งในวันนี้เป็นเรื่องที่เราจะหัวเราะร่วมกันในอนาคต ดวงตาของชีซีเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจราวกับเธอเห็นภาพฝันว่าได้ใช้ชีวิตร่วมกับเป่ยถังเซียนอย่างมีความสุขสีหน้าเธอกลับมาสงบอีกครั้งเธอรู้สึกเหมือนกำลังพบบางสิ่งที่ดี มู่หมาเย่มองชีซีจากด้านหลังอย่างประหลาดใจทำไมจู่ๆเธอถึงร่าเริงขึ้นมาได้หัวใจของตุ๊กตาเด็กผู้หญิงคนนี้ทำมาจากอะไรยายเปลี่ยนทัศนคติให้กลายเป็นแง่บวกได้ในเวลาอันแสนสั้นแล้วอะไรที่ทำให้เธอมั่นใจในความรักของตัวเองขนาดนี้ เป่ยถังเซียนเดินออกมาจากวังด้วยความโกรธและหงุดหงิดและยิ่งทุกฝีก้าวของเขามีแต่เสียงที่เขาไม่อยากได้ยินเขาอยากจะได้ยินเพียงเสียงของเธอวิ่งตามหลังเขามาและเมื่อมันไม่เป็นอย่างใจคิดเขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้นอีกผู้หญิงใจร้ายคนนี้ เวลาผ่านไปถึง7วันติดต่อกันที่เขาเลือกจะเพิกเฉยต่อเธอ แต่ในทุกวันเขาก็ยังคงเฝ้ามองไปที่สนามหญ้าพลางคิดถึงอันชีซีอยู่เสมอความโกรธถูกซ่อนไว้ใต้ใบหน้าเย็นชาเขากลายเป็นคนที่นิ่งและเงียบงันกระทั่งคนรับใช้ที่อยู่รอบๆตัวสั่นด้วยรัศมีเยือกของเขา ผู้คนต่างรู้ดีว่าในเวลานี้เป่ยถังเซียนอารมณ์เสียมากเพราะแม้กระทั่งเป่ยถังลี่ก็ยังถูกเขาดุและซีหยวนก็เข้ามาต่อสู้กับเขาครั้งใหญ่จนทั้งคู่ต่างได้รับบาดเจ็บถึงจะไม่ร้ายแรงมากนัก ส่วนจักรพรรดิยังคงร้อนใจเขาสั่งให้เป่ยถังยุ่นถามเรื่องราวของอันชีซีกับเป่ยถังเซียนเพราะกำลังใจจดใจจ่อกับหอคอยหยกที่เธอจะนำมามอบให้ แต่อันชีซีไม่ได้อยู่ที่นี่ ดังนั้นความปรารถนาของเขาจึงทำได้เพียงผลัดวันเวลาออกไปเท่านั้นเป่ยถังเซียนเดินทางไปขึ้นศาลที่พระราชวังทุกวันและเขามักจะตั้งใจผ่านวังของทูตซีหญิงเสมอแต่ก็ไม่เคยพบฉีซีเลยดูเหมือนว่าเธอจะได้รับการดูแลอย่างดีอยู่ลับๆไม่มีข่าวคราวใดเกี่ยวกับเธอรั่วไหลออกมาเลยแม้แต่น้อย เป่ยถังเซียนยิ่งรู้สึกหนักใจและกังวลเดิมทีเขาไม่คิดเสียใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปเลยแต่บัดนี้เขาสาปแช่งตัวเองร้อยครั้งต่อวันหมกมุ่นอยู่กับการถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นกับเธอจะเป็นยังไงหากอันฉีซีไม่กลับมาหาเขาจริงๆเขาหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยความหวังว่าสาวน้อยหน้าโง่คนนั้นจะโผล่หน้ามาเสียทีแต่ก็มีความเป็นไปได้อยู่มากมายที่เธอจะไม่กลับมาอีกแล้ว มีดหลายล้านเล่มปักแทงหัวใจของเป่ยถังเซียนมันทำให้เขาเจ็บจนแทบจะหายใจไม่ออก บทที่ 278 ทันใดนั้นก็มีข่าวลือกันว่าเป่ยถังเซียนรีบร้อนเข้าไปในวังเพื่อพบจักรพรรดิในเวลาพลบค่ำ และเป่ยถังเซียนก็หยุดชะงักกระทันหันทันที ร่างเล็กสวมชุดกระโปรงจีบสีฟ้าอ่อนผมยาวสลวยปรกเอวคอหยกสีขาวดวงตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเธอเอามือไพล่หลัง หัวใจเป่ยถังเซียนถูกกระตุกอย่างรุนแรงความเย็นชาในหัวใจหลอมละลายกลายเป็นน้ำในที่สุดเทก็กลับมาเขาอยากจะอ้าปากและทนแทบไม่ไหวที่จะได้เรียกชื่อเธออีกครั้งแต่เพราะเขาไม่อยากเสียหน้าเขารู้ว่าทุกครั้งที่เขาต่อสู้กับเธอเขาก็มักจะพ่ายแพ้เสมอเขาต้องสูญเสียชุดเกราะแน่นหนาปลดมันออกด้วยตัวเองอย่างจำนนตน แต่เมื่อเขากำลังครุ่นคิดอยู่อันฉีซีที่ยืนก้มหน้าก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างเธอหันหน้ากลับมาดวงตาสองคู่สบกันอย่างไม่คาดคิด แต่เธอก็มองข้ามเขาไปอย่างกังวลภาพด้านหลังมู่หมาเย่กำลังพูดบางอย่างกับจักรพรรดิตลอดระยะเวลาเกือบครึ่งเดือนที่ฉีซีอยู่กับมู่หมาเย่เธอไม่เคยเห็นเขาโกรธขนาดนี้มาก่อนเลยพลังของเขาในตอนนี้แทบจะทำลายล้างโลกทั้งใบได้ และเธอเกือบจะได้รับบาดเจ็บจากรัศมีที่มู่หมาเย่แผ่กว้างในเมื่อวาน เป่ยถังเซียนมองดูอันฉีซีอย่างเย็นชามือใหญ่ของเขากำหมัดแนบข้างตัวการแสดงออกของเธอและในตาคู่นั้นมีแต่ความเมินเฉยเขามองเธออย่างดุเดือดอีกครั้งและเดินผ่านเธอไปหาจักรพรรดิโดยตรงแต่เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติภายในห้องดวงตาเขาปะทะเข้ากับผู้ส่งสารคนหนึ่งที่ไว้หนวดเครายาวเฟิ้มดูเหมือนมู่หมาเย่จะปลอมตัวมาแต่เป่ยถังเซียนก็ไม่ได้พูดอะไร ทูตซีหญิงตัดสินใจจะไปแล้วจริงๆหรือจักรพรรดิผู้แสดงความเสียใจเดิมทีข้าต้องการเชิญทูตให้มาเยี่ยมเป่ยเหอสักหน่อยแต่ดูจะไม่มีโอกาสเลย เป่ยถังเซียนได้ฟังหัวใจของเขาก็สั่นไหวเขาไม่คิดว่าทูตซีหญิงจะจากไปแต่นั่นก็หมายความว่ามู่หมาเย่ก็จะไปด้วยหรือเปล่าเขาเผลอมีความสุขชั่วขณะเช่นนั้นแล้วชีซีก็จะกลับมาใช่ไหม ถูกแล้วท่าน เราอยู่ในประเทศของท่านมานานถึงเวลาที่เราต้องกลับไปหาจักรพรรดิแห่งประเทศแล้ว ขอบคุณสำหรับการตอบรับและดูแลอย่างดี เราจะไม่มีวันลืมคุณนี้ของท่านเลยผู้ส่งสารตอบ เข้าใจแล้วเอาละหากท่านไม่เร่งรีบกันเกินไปนัก ข้าคงจะได้จัดงานเลี้ยงส่ง จักรพรรดิพูดเชิงเสียดายแต่อันที่จริงเขาอยากจะให้พวกซีหญิงออกไปให้เร็วที่สุดมากกว่า ขอบคุณฝ่าบาทชาวซีหญิงโค้งคำนับจักรพรรดิ ขอให้หลานชายข้า เจ้าชายซีอานได้ต้อนรับท่านอย่างดีเป็นครั้งสุดท้ายจักรพรรดิหันไปหาเป่ยถังเซียนก่อนจะพูดอย่างเชื่องช้าทูตจากซีหญิงจะกลับประเทศในเร็ววันนี้เจ้าจงส่งพวกเขาออกจากเมืองให้ดีที่สุด เป่ยถังเซียนรู้ถึงความต้องการของจักรพรรดิเขาตอบรับทันทีน้อมรับคำสั่งท่านโปรดวางใจ เมื่อทุกคนเห็นตัวแทนของซีหญิงออกมาจากห้องจักรพรรดิพวกเขาก็รีบวิ่งปรี่ไปหามู่หมาเย่ที่ปลอมตัวเป็นผู้ส่งสารทันทีรวมถึงอันชีซีก็เช่นกัน ออกไปข้างนอกแล้วค่อยว่ากันเถิดมู่มาเย่ตอบและอันชีซีก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากวิ่งตามเขาออกไป เธออดไม่ได้ที่จะถามเขาด้วยเสียงกระซิบอาจารย์ท่านไม่ไปได้ไหม มู่หม่าเย่มองดูเธอด้วยความรักอย่างที่เขาเฝ้ามองเสมอมาเขานึกชื่นชมพัฒนาการที่รวดเร็วของอันชีซีอยู่ในใจเธอสามารถใช้พลังของตัวเองได้ถึง 60% แล้ว การร้องไห้ทำให้คนขี้เหร่และดูน่าเกลียดเดี๋ยวเป่ยๆก็จะไม่ชอบหน้าเจ้าเอาหรอกมู่หม่าเย่พูดติดตลก แต่ความโศกเศร้าในการจากลาของเขาก็ไม่ได้จางหายไป อันชีซีจับมือมู่หม่าเย่และพูดถามอีกครั้งอาจารย์ทำไมท่านต้องไปด้วย แล้วจะกลับมาอีกใช่ไหมกลับมาเมื่อไหร่ มู่หม่าเย่รู้สึกขมขื่นในใจเขาไม่อยากจะจากเธอไปเช่นกันแต่เพราะประเทศสีหิงที่เขารักและหวงแหนเฝ้าปกป้องมาครึ่งชีวิตกำลังเกิดการกดความโกรธเดือดดาลขึ้นอีกครั้งทีแรกที่ได้ยินข่าวเขาแทบอยากจะบินไปฆ่าคนทะเยอทะยานพวกนั้นแต่เขาต้องพยายามสงบสติอารมณ์และระงับความกังวลไว้ภายในใจเพราะเขาอยากให้อันชีซีได้เรียนรู้จนมากพอที่จะให้เขามั่นใจว่าเธอดูแลตัวเองได้ในระหว่างที่เขาไม่อยู่ บทที่279ไม่เป็นไรหรอก เจ้าจงกลับไปหาเป่ยถังเซียนเสียข้าจะกลับมาเร็วๆนี้อย่าเกียจคร้านและจงฝึกงานให้หนักเข้าไว้ถ้าข้าบังเอิญเห็นว่าเจ้าอืดข้าจะลงโทษเจ้านะมู่หม่าเย่แซงทำเป็นแหย่เธอเล่นดวงตาแดงเพลิงเปล่งประกายด้วยความรัก เป่ยถังเซียนเฝ้ามองคนทั้งสองด้วยสายตาเย็นชาเขาไม่เข้าใจว่าคนอย่างมู่หม่าเย่สำคัญอะไรต่อเธอนักหรือจะมีเสน่ห์จนอันชีซีเกิดหลงไหลขึ้นมาจริงๆเป่ยถังเซียนข้าอยากให้เจ้าช่วยดูแลซีเอ๋อแทนข้าที และหากนางเป็นอะไรขึ้นมา ข้าจะไม่ไว้หน้าหรือกระทั่งชีวิตเจ้ามู่หม่าเย่ส่งข้อความทางจิตถึงเป่ยถังเซียนอย่างที่เขาไม่ทันคาดคิดบอกถึงความไว้ใจที่มู่หม่าเย่มีต่อเขา เป่ยถังเซียนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะรู้สึกตัวมู่หม่าเย่ก็หายไปเสียแล้วเหลือเพียงทีมทูตซีหญิงกลุ่มหนึ่ง อันชีซีมองพวกเขาจากไปทีละคนด้วยความเศร้าใจเป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกถึงความรักแบบที่พ่อมีให้ลูกสาวคนหนึ่งเธอไม่รู้ว่ามันจะมีวันนี้และจะจากไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เป่ยถังเซียนมองอันฉีซีด้วยดวงตาลุกโชนเขาคว้าข้อมือเธอแน่นและคำรามกลับบ้านไว้ฉันจะคิดบัญชีเธอเป่ยถังเซียนคิดดังๆในหัวสมอง ชีซีนั่งนิ่งเธอมองซ้ายมองขวาอย่างลนลานในขณะที่เป่ยถังเซียนจ้องเธอตาเป็นไฟ เวลานี้คนรับใช้กำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมอาหารมื้อเย็นผู้คนถอนหายใจเมื่อเห็นว่าในที่สุดเจ้าชายของพวกเขาก็ได้พบเจ้าหญิงที่ตามหาเสียทีแต่น่าประหลาดที่การกลับมาของอันชีซีไม่ได้คลายประกายฟืนของเป่ยถังเซียนลงได้เลยมันยิ่งร้อนขึ้นอีกจนไฟแทบลุกไหม้ในห้องอาหาร เป่ยถังเซียนนั่งอยู่ในความเงียบงันและเพ่งมองไปที่อันชีซี เขาอยากจะรู้นักว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้จะสามารถมองหน้าเขาตรงๆได้ตอนไหนแม้ว่าเขาจะไม่สบายใจและรู้อยู่เต็มมอกว่าจะต้องดูแลเธออยากจะอุ้มตัวเธอเข้ามากอดให้แน่นที่สุดแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเพราะเขายังคงข้องใจกับสิ่งที่เธอทำในวันนั้น ฝ่าบาทถึงเวลาอาหารเย็นสาวใช้พูดเสียงสั่นเทาเธอถอยห่างจากเป่ยถังเซียนหลายร้อยเมตรด้วยความกลัว กิน เป่ยถังเซียนพูดกับอันฉีซีแต่เธอยังคงไม่ตอบสนองในที่สุดเขาก็กระแทกตะเกียบในมือและคำรามเสียงดัง อันฉีซี กินข้าว อันฉีซีที่กำลังจิตใจหลุดลอยสะดุ้งเฮือกทันทีเธอกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วและเห็นอย่างแจ่มแจ้งว่าเป่ยถังเซียนกำลังอยู่ในอารมณ์โกรธเพียงใดอันฉีซีขมวดคิ้วและพูดอย่างไม่พอใจ ก็แค่บอกให้กินทำไมต้องตะคอกด้วย หลังจากเธอพูดจบเธอก็คว้าตะเกียบแล้วเริ่มตักข้าวเข้าไปแต่ยังคงคิดถึงสิ่งที่มู่หมาเย่เตือนเธออยู่เสมอก่อนที่เขาจะจากไป เขาเตือนให้เธออยู่ใกล้ชิดเป่ยถังเซียนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในระหว่างที่เขาไม่อยู่และหากไม่ออกไปข้างนอกได้จะยิ่งดีเขาบอกให้เธออดทนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามให้รอจนกว่าเขาจะกลับมา และคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองเป็นอันดับแรกเสมอ ยิ่งอันฉีซีกรอเสียงของมู่หมาเย่ในหัวมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างค้างคาในใจแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็นึกไม่ออกอยู่ดีทั้งยังมีแต่ความฟุ้งซ่าน และอันฉีซีก็ไม่เห็นความตื่นตระหนกในแววตาของเป่ยถังเซียนเลยดูเหมือนว่าเขาไม่ได้เข้าใจว่าเธอรู้สึกอะไรหรือที่จริงเขาไม่ได้สนใจมันแต่สิ่งที่เป่ยถังเซียนกำลังคิดอยู่ต่างจากสิ่งที่อันฉีซีเห็นภายนอกเขาเฝ้ากังวลว่าเธอจะยังเสียใจกับคำพูดขาองค์เขาวันนั้นอยู่หรือเปล่านอกจากนั้นฉีซียังดูโตขึ้นมากอาระมอของเธอมีเพียงความอ่อนโยนและสงบเย็นดูสง่างามไม่มีใครสูงเทียบเป่ยถังเซียนถอนหายใจเบาๆเขาไม่รู้ต้องทำยังไงจริงๆเช่นเดียวกับฉีซีที่ไม่อยากจะพูดอะไรเพราะกลัวว่าจะต้องทะเลาะกับเป่ยถังเซียนอีกเธอรู้ว่า หาเขาอึดอัดอยากจะคืนดีกับเธอแต่เธอก็จะรักษาหน้าตัวเองไว้เช่นกันมาคอยดูดีกว่าว่าความอดทนใครจะมีขีดจำกัดสั้นจูด ทั้งสองกินข้าวในความเงียบงันตกอยู่ในห้วงอารมณ์ต่างคนต่างคิด เป่ยถังเซียนหยิบตะเกียบเอื้อมมือออกไปเป็นเวลาเดียวกับที่ฉีซีกำลังคีบรากบัวกรอบตะเกียบของทั้งสองถูกกันอย่างบังเอิญ สายตาสองคู่จ้องมองกันและละจากกัน อันชีซีเหลือบมองเป่ยถังเซียนเธอเลิกคิ้วขึ้นและยิ้มอ่อนๆบทที่280ตะเกียบของทั้งสองไขว้ไปมากันอยู่หลายครั้งเหล่าคนใช้ต่างตกตะลึงกับพฤติกรรมเด็กๆของ พวกเขาอันฉีซีรู้ว่าเป่ยถังเซียนตั้งใจทำให้เธอโกรธแต่เธอจะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของเขาเธอวางตะเกียบลงบนจานเบาๆและพูดพลางยิ้มเล็กๆข้าอิ่มแล้วข้าจะไปพักผ่อนก่อนเธอเดินจากไปและยืนขึ้นทิ้งสายตาโกรธเกรี้ยวของเป่ยถังเซียนไว้ ทำไมเธอไม่โกรธละแล้วถ้าเธอไม่ยอมแสดงอารมณ์อะไรเขาก็คงเดาไม่ถูกไม่รู้จะเข้าทางไหนเขาไม่อยากจะพูดคำว่าเรื่องนี้เป็นความผิดข้าเหรอใช่และเขาจะไม่พูดแบบนั้นเด็ดขาดเป่ยถังเซียนนั่งงุ่นอยู่กับตัวเองทันใดนั้นแผ่นดินก็สั่นไหวอยู่นอกประตูเขาสะดุ้งเฮือกและรีบวิ่งออกไปกลัวอันฉีซีจะเป็นอันตราย ข่างกล้าไอโรคจิตนี่ เจ้าอยากตายหรืออันฉีซีกำลังเตะเข้าก้นชายคนหนึ่งอย่างจังให้ตายเถิดทันทีที่เธอออกมา เธอก็พบคนนิสัยไม่ดีเข้า ข้าเองข้าเองอันฉีซีโอขาข้าเสียงทุ้มลึกปนโกรธของเป่ยถังลี่ร้องดังขึ้นเป็นเพราะอันฉีซีกลับมาเขาถึงมีความสุขมากในหัวใจ จนอดไม่ไหวที่จะเข้าไปกอดเธอจนลืมไปว่าการกระทำเมื่อครู่อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดเพราะเธอเป็นพี่สะใภ้ ทันทีที่อันฉีซีได้ยินเสียงเป่ยถังลี่เธอก็จับหน้าเขาเงยขึ้นภายใต้แสงไฟและถามทันทีมันสายไปนิดหน่อยนะทำไมท่านมาบ้านข้าอย่างเงียบๆเล่า ไม่ข้าไม่ได้จะลับๆล่อๆทำอะไรไม่ดีเลยนะ เจ้ากังวลมากเกินไปแล้ว คิดว่าตัวเองเป็นดาวพระนครเหรอที่ใครเห็นเข้าก็อยากจะกัดเนื้อหาอันฉีซีเป่ยถังลี่ตะคอกกลับ อันฉีซีฟังคำเสียดสีจากปากเขาเธอก็อยากจะเพิ่มพลังกล้ามขามากขึ้นอีก เอาล่ะเป่ยถังเซียนที่ยืนมองอยู่นานอดไม่ได้ที่จะตะโกนห้ามก่อนที่เรื่องราวจะเลวร้ายไปมากกว่านี้แม้เขาเองจะตกตะลึงที่เห็นพลังน่าทึ่งของอันฉีซีอยู่ไม่น้อยเลย อันฉีซีพูดขึ้นอีกครั้งถ้าท่านแอบโจมตีข้าแบบนี้อีกข้าจะทำให้ท่านเห็นว่าข้าหาใช่ดาวพระนครไม่ แต่เป็นนางร้ายพิบัติโลกต่างหาก เธอหันหลังกลับแล้วสะบัดแขนเดินจากไป เป่ยถังลี่ยืดคอขึ้นยาวพลางตะโกนไล่ตามเธอไม่ข้าไม่อยากเห็นเพราะวันนี้ข้าเห็นมันจนตาสว่างแล้ว เขาชี้หลังของอันฉีซีหน้าแดงด้วยความโกรธพลางนึกในใจว่าความรู้สึกดีๆของเขามันทำให้ เธอคิดร้ายขนาดนี้ได้ยังไงกัน เป่ยถังเซียนอสงสัยในบทสนทนาไม่ได้ว่าทำไมเป่ยถังลี่ถึงเรียกเธอด้วยชื่อจริงและนั่นทำให้เขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักระวังคำพูด และการกระทำของเจ้าด้วย เจ้าไม่ควรจะเรียกชื่อพี่สะใภ้ของเจ้าด้วยชื่อจริงไม่กลัวหรือหากคนจะหัวเราะเยาะความเกเรของเจ้า แม้ในตาของเป่ยถังลี่จะสั่นไหวแต่เขาก็พูดด้วยรอยยิ้มข้าจะกลัวอะไร ในเมื่อข้ามีพี่สามสนับสนุนอยู่ตำตาข้าแค่อยากรู้ว่าพี่สะใภ้กลับมาแล้วจริงๆข้าถึงได้มาดูไม่รู้ทำไมนางถึงได้ดุนัก ไม่นานพี่จะต้องเจอฤทธิ์ใหม่ของนางเป็นแน่ เป่ยถังเซียนมีเรื่องให้คิดมากเกินกว่าจะโต้ตอบสถานการณ์หน้าห้องอาหารจึงมีเพียงความวังเวง อันฉีซีเดินกลับมายังที่พักที่เธอเคยอยู่อย่างมีความสุขเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆสองคนกำลังยืนส่องโคมไฟเฝ้าทางข้างหน้าฉีซีเห็นว่าลานบ้านเธอสะอาดเอี่ยมอ่องโอดูเหมือนว่าจะมีคนคอยดูแลมันให้อยู่เสมอดีจังเลย พวกเจ้ากลับไปพักเถอะอันฉีซีออกคำสั่งช่วงนี้เธอเอาแต่ฝึกซ้อมอย่างหนักจนแทบไม่ได้นอนเลยในเมื่อตอนนี้ว่างแล้วก็ต้องใช้เวลาหลับตาให้คุ้มค่าที่สุด เจ้ากะ คนใช้โค้งคำนับทำความเคารพเธอก่อนจะเดินจากไป ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างหรือจู่ๆเสียงผู้ชายก็ดังขึ้นด้านหลังอันฉีซีเธอสะดุ้งและหันหลังกลับไปมองทันทีหวงซีหยวนกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะกลมในห้องโถงมองดูเธออย่างเงียบๆมาครู่หนึ่งแล้ว ขอบคุณที่รับฟัง แต่งงานกับนางสนมโง่ ทางช่อง Rabbit Novel โปรดกดติดตามเปิดเตือนเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป และสามารถสนับสนุนช่องได้ในทุกช่องทาง ขอให้มีความสุขสนุกในการฟัง ขอบคุณค่ะ